ในงานแต่งที่หรูหราที่สุดแห่งปี มันมีความลับบางอย่างซ่อนอยู่ เป็นของบางอย่างที่เป็นทั้งอุปกรณ์ไฮเทค เทคโนโลยีล้ำสมัย ที่สามารถควบคุมสัตว์โลกได้ นั่นก็คือแหวนแต่งงานที่ชิบะกำลังถือด้วยหมอนอยู่
ลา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 
เฮ้ยแหวนจะล่วง
นั่นเอง
ลาลา
แล้ว
แหวนคู่นั้นมีพลังควบคุมสมอง พวกนายต้องเอากลับมาให้ได้ นี่ไม่ใช่ภารกิจง่ายๆ อาจก่อเกิดปัญหาใหญ่ที่ตามมาภายหลังก็ได้
นี่โชยะ ชุดไปงานแต่งฉันเหมือนมาเฟียเลย
ไปเปลี่ยนชุด ถ้าไม่เปลี่ยนชุดนายก็อดไป
นี่
ตัดกลับมาก่อนที่งานจะเริ่ม ภารกิจเริ่มได้ งานแต่งนี้เต็มไปด้วยผู้คนระดับ VIP แล้วนี่ชิบะหายไปไหนเนี่ย
ฉันลื่นอ่ะ
เฮ้ย นี่มันอะไรกันเนี่ย
เฮ้ยเค้กจะล้มแล้ว
เค้กจะล้มทับฉันโซล่าฉันขอโทษ
โอ้ยเค้กนั้นมันมีระเบิดซ่อนอยู่ ปกป้องเจ้าสาวสุดชีวิต นี่มันแผนของใครกันเนี่ย ทุกหน่วยเตรียมหาเบาะแสแล้วจับคนร้ายมาให้ได้ งานเลี้ยงเริ่มแล้ว สแกนหาความเคลื่อนไหวก่อนหน้า ไม่ว่าแกจะเป็นใครหนีฉันไม่พ้นหรอก เจอเบาะแสมีทางลับอยู่ใต้พื้นดินงั้นเหรอ เราต้องไปดูกล้องวงจรปิดก่อนนะมีกล้องแล้วไม่บอกตั้งแต่แรกหรอพี่หมี ก็นายไม่ถามฉันนี่
นี่ไงคนร้าย นี่เดี๋ยวฉันใช้จมูกฉันตามกลิ่นคนร้ายให้นะ
งั้นลุยเลยชิบะ
ทางนี้ทางนี้กลิ่นหอมๆใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้ว
ใช่เหรอเนี่ย
ใช่เหรอเนี่ย
หอมๆที่ว่ามีห้องลับอยู่ใต้นี้งั้นเหรอ
ตามฉันมาเร็วพวก
ไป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 
ฮ่าฮ่าพวกสายลับก็เข้ามาแล้ว อย่าหวังจะรอดจัดการมันซะพวกลูกกระจอก
เฮ้ย พวกนี้มันอะไรกันเนี่ย สมุนของตัวร้ายยังไงล่ะ
แล้วทำไมเหมือนเราสู้กันเองเนี่ย โชละใช้พลังแหวนนี่สิ
ไหน แหวนนี้มันใช้ยังไงกันเนี่ย ควบคุมสมองได้อย่างนั้นเหรอ งั้นเริ่มเลย เอาละเกมพลิกผู้ล่าได้กลายเป็นผู้ควบคุมแล้ว ยอมจำนนซะ
เราจับกุมได้แล้ว
ผู้นายเก่งมาก จบไวแปลกๆ
เป็นตัวร้ายนี่น่าหงุดหงิดชะมัดเลย
เจ้าตัวร้ายนี่แหละ ที่เป็นทั้งคนสลับแหวนรวมถึงเค้กระเบิดนี่โล่รางวัลนาย แค่นี้เองเหรอ